สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องแมงกาบี้ฟิล์มนะครับ ตอนนี้แมงกาบี้ก็มาถึงอุทยานบัวนะครับ ที่อยู่อำเภอเมืองสกลนครนะครับ ที่นี่ก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ก็หลายปีแหละนะครับ ประมาณ 2 ปีหรือ 3 ปีนี่แหละนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชมอุทยานบัวด้วยกันนะครับ นี่ครับ เราก็เข้ามาทางถนนใหญ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่จอดรถอยู่ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นเลนจักรยานนะครับ ว้าว นี่บัวสีม่วง อุทยานบัวนะครับ เข้ามาร้อนๆเลยแต่บัวสวยนะครับ นี่บัวสีเหลือง หลากสีจริงๆนะครับ ช่วงเย็นๆน่ะน่าจะสวยนะทุกคนนะ แต่ก็เดี๋ยวดูก่อนว่า ช่วงไหนถ้าผมมีเวลามาช่วงเย็นก็ น่าจะได้มานะ แต่ว่าผมมาเนี่ยก็คือมาช่วงกลางวัน นะครับ ไม่ค่อยมีคนนะ เพราะว่ามันร้อนนะครับ ผมก็ใส่เสื้อคลุมแล้วก็มา นี่สวยเลย สวยไหมทุกคน นะครับ สีบัวสวยมากเลยนะครับ มีปลานะ ก็กว้างอยู่นะครับ แต่โซนนู้นมันเป็นโซนอะไรไม่รู้นะครับ ดอกบัวหลากสีนะครับ สีม่วงก็สวย สีเหลืองก็สวยนะครับ จะมีศาลาอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ยังดีนะยังมีศาลา อ๋อมีอยู่2ศาลานะฮะ ไม่มีใครเลยนะทุกคน นอกจากผมนะครับ นี่นะครับ ก็มีต้นตาลอยู่รอบๆนะครับ อันนี้ผมใส่เสื้อคลุมนะ คลุมแดดนะครับทุกท่าน นี่ครับทุกคน แล้วผมต้องอยู่ไง อยู่งี้เนาะ โอเค เดี๋ยวมัน ร่มมันไปบัง ร่มมันไปบังนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้สีม่วงนะครับทุกคน สวยไหมครับ สีสันนะครับ สวยงาม แต่ละสีก็สีมันจะไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> อากาศร้อน ใช้ได้เลยทุกคน ถ้าอย่างนั้น เราจะไปตรงศาลาก่อน นะครับ รู้สึกแดดร้อนแฮะ <laughs> แดดมันร้อนนะครับทุกคน ขอเดินไปตรงศาลาก่อนเพื่อหลบร้อน <coughs> เดินมาตรงศาลาก่อน ร้อนจริงๆ เฮ้ถึงศาลาแล้ว โอ้มีพัดลมด้วยเหรอ เออมีพัดลมด้วยทุกคน โอ้โหร้อนจริงๆนะวางของก่อน เรียบร้อยทุกคนเราวางของแล้วนะครับถอดเสื้อคลุมออกโอ้โห นะครับ ถ้าไม่ถอดเสื้อคลุมออกเนี่ย ไม่มีอากาศเข้าเลยนะ นี่ครับทุกคน ถ้าเป็นช่วงที่แบบช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงเช้าๆบรรยากาศมันจะดูดีมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้คือมันเป็นช่วงเที่ยง นะครับซึ่งผมเองก็ หามาจังหวะได้เที่ยงเลยกินข้าวเสร็จก็มาเลยนะครับทุกท่าน เอ๊ะมันมีพัดลมอยู่แต่มันมีไฟอยู่2อันนะ ไม่รู้ว่าเปิดพัดลมหรือไฟ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ อ๋อพัดลมอยู่นี่ ยังใช้ได้ไหมล่ะ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง นิ่งกริก พัดลมเสีย ไฟติดไหม เงียบกิ๊บ ไฟไม่มีไฟกับพัดลมไม่มีเขา ตัดสายไปแล้วมั้งผมก็ไม่รู้นะทุกคนมันไม่มีครับไม่ติดไม่เป็นไรเพราะกลางวันนะฮะ เย็นเพราะว่าเราอยู่ในร่มแล้วเนาะ เดี๋ยวขากลับไปไหนดีทุกคนผมก็เดินไปไม่ไกลหรอกครับเพราะว่า มันร้อนนะครับข้างหน้ามีพญานาค องค์สีขาวนะครับเดี๋ยวเราไปตรงนู้นอีกสักนิดหนึ่งเนาะนะครับ ถ่าย FC ดูแล้วก็มาตรงนี้นะครับ กลางวันนี่ร้อนจริงๆนะครับ กว้างครับ ดอกบัวมีหลายสีนะทุกคน อย่างนี้แหละครับการที่เราไปถ่ายคลิปหรือไปที่ไหนถ้าไปคนเดียวมันจะรู้สึกเหงาๆนะครับแต่ถ้าเรามีเพื่อนไปหนึ่งคนหรือ มีคนรู้ใจไปหนึ่งคนเนี่ยนะครับ แน่นอนครับบรรยากาศมันก็จะดีขึ้นมาเลยนะครับทุกท่าน เย็นสบายทุกคนนะครับ เย็นสบายจริงๆนะครับ <laughs> แหมไปเดินอยู่กลางแดดนึกว่าจะไม่ร้อนก็ร้อนอยู่นะแต่ว่าลมมันพัดครับทุกคน พอลมมันพัดเนี่ยมันก็โอเคนะมันก็ทำให้ เราเนี่ยนะครับไม่รู้สึกร้อนเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปถ่ายคลิปอะไรที่ไหนนะครับเพราะว่า เรารอเงินทางเงินเดือนออกก่อนนะครับ แล้วเราค่อยคิดว่าเราจะไปถ่ายที่ไหนกันดีนะครับ ที่แมงกาบี้มาเช่าห้องอยู่เนี่ยนะครับต้องบอกกับ FC ว่า ผมมาอยู่ชั่วคราวนะครับ เห็น FC ถามมันเข้ามาว่ามาเช่าอยู่ที่ อำเภอเมืองเนี่ยมาอยู่ถาวรเลยไหมไม่ใช่ครับ อยู่ชั่วคราวครับเราก็ต้องดูจังหวะว่าเรา จะไปถ่ายที่ไหนแล้วที่นั่น ถ้าเราไปถ่ายเนี่ยมันอยู่ใกล้กับอำเภอเมืองไหมที่สกลไหมแต่ถ้าเกิด มันข้ามจังหวัด แล้วเราน่ะ ไปถ่ายที่อื่นมากกว่าที่นี่ ก็ต้องไปย้ายไปอยู่ที่อื่นนะครับ ไอ้ที่ตรงนี้ก็คงจะเช่าทิ้ง นะครับอย่างสมมุติว่าเราไปถ่าย ต่างจังหวัดแล้วไปหลายเดือนก็คงจะ อยู่ที่นี่แค่เดือนเดียวก็จ่ายค่าเช่าเขาเดือนเดียวพอ นะครับ หรือถ้าเรา ยังไม่มีที่ไปนะครับเราก็หาถ่ายตามนี้ตรงนู้นตรงนี้ไปแล้วก็ ยังนอนอยู่ที่นี่อยู่นะครับก็อาจจะอยู่สัก2 เดือนอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่การถ่ายของเรามันต้องมีแบบเขาเรียกยังไงอ่ะมันก็ต้องหาที่ยึดให้ได้ นะครับมันต้องมียอดวิวในช่องนะครับ หรืออะไรยังไงเนาะเพราะว่าผมกำลังคิดอยู่ว่าผมเอายังไงดี นะครับผม ยังไง FC ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะทุกคน นะครับ ร้อนนะครับ บรรยากาศ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนเนาะ อุทยานบัวนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงศาลาตรงนู้นเนาะทุกท่าน เดี๋ยวผมเอากระเป๋าไว้นี่แหละเพราะไม่มีใครนะฮะ ก็ต้องดูนะทุกคนนะถ้ามีคนผมก็เอากระเป๋ามาด้วยแหละ แต่คราวนี้มันไม่มีใคร นะครับผมเองเลยก็ต้องเดินมา เพราะว่ามันหนักกระเป๋ามันหนักครับ <laughs> ตรงนี้มีที่ออกกำลังกายเนาะทุกคนเนาะ ผมรู้แล้วนะครับ ถ้าผมออกกำลังกายมาออกกำลังกายนี่ดีกว่านะครับทุกคน เอาละก็ขี่จริงๆขี่รถมานิดเดียวไม่ไกลครับขี่มาแป๊บเดียวเอง นี่ ดอกบัวสวยๆนะครับ อุทยานบัวนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นี่ศาลา ข้างหน้าเป็นพญานาค องค์สีขาว นะครับ นี่นะครับ ร้อนจริงๆ นี่ ยอดเลยทุกคน ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันไม่ร้อนเนี่ยเราเดินไปเดินมาสบายๆเลยครับ <laughs> แต่พอร้อนขึ้นมาปุ๊บโอ้ยไอ้ยานะครับ ไปแล้วก็เดินกลับนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมานะครับเพราะมันร้อนแต่ก่อนกลับขอถ่ายตรงนี้ก่อน นี่ดอกนี้เห็นไหม ดอกนี้ก็สวย บัวหลากสี ตรงนี้เหมาะเลยนะถ้าเกิดว่าเราเขียน บทหนังบทละคร นะครับ ก็ดูดีอะเนาะ บทหนังบทละคร ขอเข้าร่มก่อนนะมันร้อน เถิดเถิดเถิด เฮ้ มาถึงแล้วทุกคน โอ้นะฮะ เมื่อกี้ก็เดินไปตรงพญานาคองค์สีขาวนะครับแล้วก็เดินไปตรงถ่ายให้ FC ตรงอุทยานบัวเนาะนะครับ สวยงามนะครับ นะครับก็วันนี้ก็คงไม่มีใครมาเที่ยวเนาะ นะครับมันจงกลางวันด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าผม มาจังหวะที่คนมาเยอะๆเนาะเราก็จะถ่ายคลิปให้ FC ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มีแค่ผมคนเดียว นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ